คือผมว่ามันด่วนไปไหมครับบอส ผมว่ามันจะทำไม่ทันเอานะครับ
โอ้ ไม่ทงไม่ทันอะไรละเอก พวกเราสามคนช่วยๆกันเดี๋ยวก็เสร็จนะ
ใช่เอก ไม่มีคำว่าไม่ทันสำหรับพวกเราหรอกนะ
อืม
ดีมาก เดี๋ยวเราจะมีประชุมกันตอนบ่ายโมงนะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาฟังด้วย
บ่ายโมง
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ บ่ายโมงก็บ่ายโมงค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันตอน present เลยนะ บ่ายโมง
ค่ะ
ชิบหายแล้ว
เอก ไว้ไว้แต่แล้ว แก สีนี้สวยมาก
ไหนไหนดูสิดูสิ อุ้ยสวยจริงด้วยอะแก จัดเลยไหมคนละใบ
เอาสิเอาสิ เฮ้ย แต่แก แกออกให้ฉันก่อนนะ เดี๋ยวสิ้นเดือนฉันเคลียร์ให้
อีกแล้ว รอบที่แล้วแกยังไม่เคลียร์ให้ฉันเลยนะ
โอ้โห เดี๋ยวสิ้นเดือนโบนัสฉันเพิ่ม ฉันเคลียร์ให้หมดแหละ
สิ้นเดือนแน่นะแก
อืม กดเลยกดเลยสิ่งนั้นนะที่ฉันบอกอะเอ้ยเลิศ
สวยมากเลย
เลิศอะเลิศ
โอ้
เอกเนี่ยบอกแล้วว่าให้ไล่สีเนี่ยให้มันเป็นโทนโทนเวลาดูมันจะได้แบบมีมิติอะไรอย่างเงี้ยอ่ะลูกค้าเขาชอบ
ใช่ นี่นี่โลโก้เนี่ยนะ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า มันแบบดูเด่นดีเนาะ
อ่ะเออใช่ใช่
ว่าไหม
อืมทำงานยังไงเนี่ยฮะทำไมต้องให้บอกตลอดเลย
นี่ก็ไม่ดี
โอ้
แก กำลังมันเลยไหม
ไหนไหนไหนมีลดราคาปะ
มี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 อุ้ย้เฮ้ยรองเท้าไหมแกอุ้ยดูนี่ดิ
โอ ย เฮ้ย เลิศ
ถูกใจ
เอออย่างนั้นแหละทำไปเถอะ
แกไปเถอะ นี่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 คู่นี้สวยมากเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นไงบ้าง งานที่ได้รับมอบหมายไปอะเสร็จกันแล้วหรือยัง
เรียบร้อยค่ะบอส
ไหนไหนพี่ขอดูหน่อยสิ
บอสลองดูนะคะ
อืม สวยดีนี่ พี่ว่าลูกค้าน่าจะชอบนะ
นี่จี๊ดกับตรีเนี่ยใช้ไอเดียอันบรรเจิดของพวกเราสองคนเนี่ยทำออกมาเลยนะคะ รับรองปังปุริเย่แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ รับรองนะคะลูกค้าปิดจ็อบแน่นอนค่ะ
งั้นเดี๋ยวส่งสินค้าเนี่ยให้ลูกค้าได้เลย ชิ้นเนี่ยพี่โอเคละ
ค่ะ
ได้เลยค่ะบอส
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นงานใหม่กันเลยนะ ตอนนี้มีงานใหม่เจ้าใหม่ที่เขาติดต่อเข้ามา เขาต้องการจะให้เราอะทำเกี่ยวกับโฆษณาบนโลกออนไลน์ อืมทีนี้พี่ก็อยากจะมอบหมายให้กับทีมเราอะช่วยกันคิด แล้วก็นำเสนอไอเดียงานอะมาให้พี่หน่อย
ได้ค่ะบอส
รอบเนี้ยรับรองความปังอีกแน่นอนค่ะ
ดีมาก เอาละหมดละ ข้อมูลก็มีมาแค่นี้แหละ นอกนั้นคุณทั้งสามอ่ะไปคิดแตกไอเดียกันได้เลย แต่พี่อ่ะขอด่วนหน่อยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้บ่ายโมงอ่ะลูกค้าเขาต้องเข้ามาสรุปงานกับพี่
คือผมว่ามันด่วนไปไหมครับบอส ผมว่ามันจะทำไม่ทันเอานะครับ
โอ้ ไม่ทงไม่ทันอะไรละเอก พวกเราสามคนช่วยๆกันเดี๋ยวก็เสร็จนะ
ใช่เอกไม่มีคำว่าไม่ทันสำหรับพวกเราหรอกนะ
อืม
คงต้องรบกวนคุณทั้งสามแล้วล่ะ
ได้ค่ะ
ถ้าสิ้นปีนี้นะ ถ้าได้งานชิ้นนี้โบนัสของคุณน่ะแน่นแน่นแน่นอน
โบนัส กว่าจะเสร็จ โอ้ย เฮ้ย
แก โบนัสเดือนเนี้ยได้เท่าไหร่อะ
เต็มกระเป๋าแน่นอนเต็มกระเป๋าแน่นอน
ได้ไปช้อปปิ้ง
ประชุมมันเครียดอะหาอะไรทำนะ
แกในโบนัสออกแล้วซื้ออะไรดีอะ
อุ้ยไหนไหนมาดูมาดูมาดู
นี่รองเท้าคอลเลกชันใหม่ไหมเออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู
เอ้ยเลิศ โอ้
โอ้ยสวย
ย ชอบอ่ะ
เลยอ่ะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เออ
เออ
ตีจี๊ดผมว่าเราประชุมเรื่องงานที่หัวหน้าให้มาหน่อยไหม เออจะได้มีงานไปส่งลูกค้าพรุ่งนี้ไง
ไม่เอาอ่ะ หัวสมองมันไม่โล่งอ่ะมันไม่โปร่งอ่ะคิดอะไรไม่ออก
อืมพักสมองกันก่อนเดี๋ยวค่อยใช้กันต่อแล้วกันนะแก
แต่ว่านี่มันงานด่วนมากเลยนะ ถ้าไม่ทำแล้วมันจะทันเหรอ
เอานะเอานะเอานะเดี๋ยวค่อยกลับมาช่วยกันนะ
อืม ไปช้อปปิ้งกันก่อนไหมแก
เออดี
เออ ไปไปไป
ดี อยากได้ชุดใหม่พอดี
เออไปไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวกลับมาช่วยนะ โอ้ยยากเลยฉันเออนี่แกเสื้อที่พวกเราซื้อมาเมื่อวานน่ะเมื่อคืนน่ะฉันเอามาลองแล้วนะอุ้ยพอดีตัวเป๊ะเลยเหมือนมันเกิดมาเพื่อฉันเลยอะแก
จริงเหรอ หืมเหมือนลิปฉันเลยเห็นปะเห็นปะ
ไหน
อืม เนียนกริบ เลยปะเลยปะ
เลิศมากโอ้ยอย่างนี้ต้องไปช็อปเพิ่มแล้วนะ
ใช่ไปถอยสีไหมสีแบบ
เป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะสาวๆ งานเป็นยังไงบ้างล่ะ
เสร็จทันแน่นอนค่ะบอส
<laughs> ใช่ค่ะเชื่อมือพวกเราได้เลยค่ะบอส
ดีมาก เดี๋ยวเราจะมีประชุมกันตอนบ่ายโมงนะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาฟังด้วย
บ่ายโมง
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีค่ะบ่ายโมงก็บ่ายโมงค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันตอน present เลยนะ บ่ายโมง
ค่ะ
ชิบหายแล้ว ไอ้เอกเอกเอก
เอ๊ะ เอ้า เอกหายไปไหนเนี่ย โอ้ยโรงงานเป็นไงมั่งก็ไม่รู้
นั่นดิแกแล้ว present บ่ายโมงด้วยอ่ะจะเสร็จทันไหมเนี่ย
ฉันโทรหามันแป๊บนึง
โอ้โห เป็นไงบ้างแก
โทรไม่ติดอะสิ
โอ้ยตายแล้วแล้วมาหายหัวอะไรตอนนี้เนี่ย
ว้า
โอ้ย
กี่โมงเนี่ย
เนี่ยจะบ่ายโมงแล้วเนี่ยโอ้ยตายแล้ว โอ้ยบ้าเอ้ย
แก โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเอก
ทำไงดีเนี่ย
ปีนี้ก็ว่าจะมีแผนขยายสักสามสิบสาขาครับ อืม
อืม
ขออนุญาตค่ะบอส
อ้าว มาพอดีเลย คุณตรี คุณจี๊ด แล้วเอกล่ะ
เอกเอกบอกว่าเดี๋ยวเอกตามมาค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ นี่คุณโจ ลูกค้าที่พี่เคยบอกเธอไง
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับที่รับงานของผม
ะ
โอ้ยยินดีค่ะ
ครับ
นี่พวกคุณรออะไรกันอยู่หรือเปล่า present เลยดีไหม เพราะว่าเดี๋ยวคุณโจเนี่ยเขาต้องมีธุระต่ออีกนะ
เออ
เอ่อ บอสคะ คือว่า
อะไรของคุณ พร้อมไหมเนี่ย
พร้อมครับ
มาพอดีเลยคุณเอกพร้อมไหม
พร้อมครับหัวหน้า
เชิญเลยค่ะ
อ่า ปีนี้งานนำเสนอสินค้าจะเป็นอย่างนี้ครับ คือว่าทางบริษัทของเรานะครับมีการนำเสนอสินค้าตัวใหม่นะครับก็คือมีการจัดโปรโมชั่นทั้งผู้ที่เป็นลูกค้าทั้งภายในและภายนอกนะครับ แล้วทั้งหมดที่พวกเราทำแคมเปญนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับคุณโจ
อืม ก็โอเคนะครับผมชอบงานตัวนี้นะยังไงก็ขอฝากดำเนินงานต่อเลยละกันส่วนเรื่องใบเสนอราคาก็เดี๋ยวคุณเจนก็ทำส่งไปที่บริษัทผมละกัน นะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวดิฉันจะจัดการให้คุณโจนะคะ
อืม ครับเออยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับเพราะว่าผมมีธุระต่อ นะครับ
ได้ค่ะคุณโจขอบคุณมากค่ะ
ครับโอเค
Perfect มากค่ะทุกคน
ปิดจ็อบไปได้อีกหนึ่งค่ะ
ดีนะที่พวกเราช่วยกัน ไม่งั้นงานนี้คงไม่สำเร็จแน่
ใช่แล้ว พวกเราเนี่ยมันทีมเวิร์กชัด
ขอบใจเอกมากๆนะ นี่ถ้าวันนี้ไม่ได้เอกช่วยอ่ะบริษัทของเราอ่ะไม่ได้งานนี้แน่
ๆใช่ค่ะ ถ้าทีมเราไม่ช่วยกันอ่ะเราก็คงไม่ได้งานนี้กัน
ๆ ถูกต้องค่ะ ทีมเราเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลยค่ะ
ทีมเหรอช่วยกันเหรอ นี่พวกคุณคงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะ ที่ฉันชมเมื่อกี้เนี้ยฉันชมเอกนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอสองคนสักนิดเดียว
บอสหมายความว่าไงคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ บอสหมายความว่ายังไงคะ
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่างานเนี้ยเอกเขาทำคนเดียว
น่าจะ
เธอรู้ไหมว่าการช่วยกันทำอ่ะมันดียังไง มันดีตรงที่ช่วยกันคิดช่วยกันทำและช่วยกันแบ่งเบาภาระ ไม่ใช่ให้ใครคนใดคนหนึ่งทำแล้วก็มาบอกว่าช่วยกันทำอย่างเนี้ยมันเรียกว่าเห็นแก่ตัว แล้วรู้ไหม ว่าการที่เห็นแก่ตัวเนี่ยมันทำให้ความเชื่อใจของคนอ่ะพังมานักต่อนักแล้ว แล้ววันเนี้ยนะถ้าไม่ได้เอกเขาช่วยอ่ะ เราคงไม่ได้งานของบริษัทคุณโจแน่
บอสคะ พวกเราขอโทษนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วค่ะบอส
พวกเธอจำเอาไว้นะ อย่าไปเอาเปรียบใครที่ไหนอีก เพราะว่าถ้าเธอทำอย่างนี้ เธอจะไปทำงานที่ไหนไม่ยืด
ค่ะ
แล้วโบนัสปลายปีเนี้ยฉันจะให้เอกแค่คนเดียว
ทำไมอย่างนั้นล่ะคะบอส
นั่นสิคะบอส
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ งานพวกเธอก็ไม่ได้ทำ ฉันไม่ไล่เธอออกก็บุญละ และฉันบอกเลยนะ ถ้าเธอไม่ปรับปรุงตัว ฉันไล่เธอออกแน่
ตายแล้วแล้วถ้าโบนัสไม่ได้แล้ว เธอจะเอาเงินที่ไหนมาคืนฉันอะ
ก็ก็ติดไปก่อน
ติดไปก่อนอะไรแล้วฉันก็ต้องใช้เหมือนกันนะ โอ๊ย ทีนี้จะเอาที่ไหนมาใช้แล้วเนี่ย
เฮ้ย เอ๊ะโอ๊ยรอด้วย